ปรัชญาชีวิตในวาทะสามก๊ก เขียนโดยตั้งกิมเล้ง เกริ่นนำ สามก๊กเป็นวรรณกรรมอิงประวัติศาสตร์จีนโบราณ ที่จัดได้ว่าเป็นเพชรน้ำเอกของโลกวรรณกรรม เพราะมีอรรถรสหลากหลายมิติให้ได้ค้นหาตื่นตาตื่นใจสำหรับผู้อ่านเรื่อยมา ทั้งทางด้านคัมภีร์รณยุทธ การศึกสงคราม การเมืองการปกครอง ความรักชาติ คุณธรรมน้ำมิตร ความสัตย์ซื่อกตัญญู เป็นต้น ไม่เพียงเท่านั้น คำคมสามก๊ก ซึ่งมีสอดแทรกปะปนอยู่ระหว่างการดำเนินเรื่องราวต่างๆ อยู่ตลอดเล่ม ก็เป็นอีกหนึ่งมิติที่มีการกล่าวขานถึงความเยี่ยมยอดลึกซึ้งกันอยู่บ่อยครั้ง เนื่องด้วยคำคมนั้นๆ ได้สะกิดต่อมคิดของคนอ่านและคนฟังในด้านต่างๆ อย่างเป็นอมตะ แม้เวลาจะผ่านมาหลายยุคสมัยก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นความกตัญญู ธรรมดาเป็นบ่าวได้กินข้าวแดงของท่านแล้ว ถ้ามิพอใจอยู่ด้วย แลจะซ้ำทำร้ายแก่นายก็เป็นคนหากตัญญูมิได้ การปกครองคน จะเลี้ยงท่านนั้นจำจะให้เป็นใหญ่ให้ถึงขนาด อุปมาเหมือนเลี้ยงเสือ ถ้าได้กินอิ่มก็จะเป็นปกติ ถ้ามิอิ่มก็จะเบียดเบียนสัตว์ทั้งปวงเป็นอาหาร ธรรมดานกแม้จะทำรังอาศัย ก็ให้ดูต้นไม้อันร่มชิดจึงจะได้อยู่เป็นสุข อันหนึ่งเกิดมาเป็นชาย ก็ให้พึงวิเคราะห์ดูเจ้านาย อันมีน้ำใจโอบอ้อมอารีจึงเข้าอยู่ด้วย จะได้มีความสุขสืบไป อันธรรมดาผู้เป็นนายทัพนายกองจะทำการสงคราม ถ้าแพ้ก็อย่าเพ้อเสียใจ แม้ได้ชัยชนะก็อย่าเพ้อทะนง ครอบครัว เป็นประเพณีอยู่แล้ว ถ้าบุตรดี มารดาบิดาก็เป็นสุข แม้บุตรชั่ว มารดาบิดาก็ทุกข์ด้วย อันธรรมดาพี่น้องกันนั้น อุปมาเหมือนหนึ่งแขนซ้ายแขนขวา เหตุใดท่านจะมาคิดใจเบาตัดแขนซ้ายขวาเสียนั้นไม่ควร เมื่อท่านทำร้ายและตัดพี่น้องเสียได้นั้น ข้าพเจ้าเห็นจะไม่มีความสบาย และท่านจะเอาผู้อื่นมาเป็นพี่น้อง เขายังจะมีใจเจ็บร้อนด้วยท่านหรือ สัจธรรม อันความตายอุปมาเหมือนนอนหลับ ธรรมดาเกิดมาเป็นมนุษย์ อันโรคและความตายนั้นจะกำหนดวันมิได้ ตลอดจนคำคมอื่นๆอีกมากมายที่กินใจ ซึ่งถูกนำมาจัดเป็นหมวดหมู่ต่างๆในหนังสือเล่มนี้ ขอเชิญท่านพลิกอ่านโดยพลัน เพื่อเสพอรรถรสนั้น บทที่หนึ่ง รักชาติรักแผ่นดิน เป็นผู้ชายไม่ช่วยทำนุบำรุงแผ่นดินแล้ว สิมาทอดใจใหญ่อยู่ไปใหญ่ ครั้นเราจะนิ่งอยู่มิคิดการอันใด ก็เหมือนหนึ่งหารู้จักคุณแผ่นดินไม่ พระมหากษัตริย์ชุบเลี้ยงอยู่ในแผ่นดินครั้งนี้ พระเจ้าเฮียนเต้ ทรงพระทุกข์ทรมาน เราจะละเสียก็เป็นคนหากตัญญูไม่ จำเราจะต้องคิดทำนุบำรุงแผ่นดิน ให้พระองค์อยู่เย็นเป็นสุขจึงจะควร เราผู้เป็นข้ามิได้เสียดายชีวิต จะคิดสนองพระคุณ ข้าพเจ้าขออาสาออกไปรบป้องกัน สนองพระคุณจนกว่าชีวิตจะสิ้น ได้ชื่อว่าเกิดมาเป็นชาย อาสารับใช้ราชการ ถึงตัวจะตายก็ไม่ว่า แต่ขอให้ได้ทำนุบำรุงแผ่นดิน ให้อยู่เย็นเป็นสุขเถิด จะได้มีชื่อปรากฏไว้ในภายหน้า เกิดมาเป็นข้าราชการ จะอาสารับใช้แผ่นดิน โดยมิได้กลัวความตาย ควรหรือไม่เจ็บร้อนด้วยแผ่นดิน เราเป็นแต่ข้าราชการหัวเมือง ยังมีใจเจ็บแค้นถึงเพียงนี้ ท่านเป็นเชื้อสายพระเจ้าเฮียนเต้ เหตุใดมาสงบนิ่งสบายอยู่ชะนี้ มิคิดกำจัดศัตรูราชสมบัติเสีย เกิดมาเป็นชายไม่ได้ทำนุบำรุงแผ่นดิน ทั้งเล่าปี่ผู้พี่นะ
Sample complete. Ready to continue?